ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2567 สถานีวิทยุ 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับและรับตรวจการปฏิบัติงานด้านการข่าวและต่อต้านข่าวกรอง จากชุดตรวจการปฏิบัติงานด้านการข่าว กขวบกนทพ โดยมีพันเอกหญิงฐิติมา ศิวาดำรง ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองข่าวหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นหัวหน้าคณะ ณ ห้องตรวจกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมกลุ่มเครือข่ายนักพัฒนาของสถานีวิทยุ 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง 459 บ้านไร่ ณ วัดบ้านไร่สว่างอารมณ์ ตำบลบ้านไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ